สวัสดีครับผมการจากช่อง KARN Ultra Anime คลิปนี้ก็จะเป็นความรู้สึกหลังดู Ultraman trigger ตอนที่ สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า ก็เหตุการณ์ในสองตอนนี้สรุปง่ายๆก็ ก็คือเป็นฝีมือของคิริเอรอยอ่ะ สัตว์สัตว์ประหลาดที่เคยปรากฏตัวในซีรีส์อุลตร้าแมนทีก้าอ่า ก็กลับมาอีกครั้งใน ทริกเกอร์นี้แหละนะ ก็ได้ใช้พลังทำให้ทั้งคนในหน่วยกัสซีเล็กแล้วก็ สามมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดเนี่ย เห็นภาพ เห็นภาพลวงตาในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ละนะเอ๊ะว่าใช่ ดูเหมือนว่า ฮิวดรัมจะไม่มีผลนะ <laughs> ก็ทำให้เกิดเป็นเหตุการณ์วุ่นวายในตอนที่ สิบแปด นะสำหรับฝั่งของหน่วยกัสเล็กลาลานะครับ ก็ ตรงนั้นก็ไม่เว้นก็ ตรงนั้นก็ยังไม่ยังไม่มี ประเด็นอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่เดี๋ยวนะ อืม เออแต่ที่ผมติดใจก็ ก็คือ ความต้องการของมารุรุเออ ไอ้ที่ต้องการอะไรนะ บ้านไม้สองชั้นน่ะเหรอ เอ่ออันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนเหมือนกันนะครับ ว่าทำไม มุมุดาเมรอนถึงชอบว่าบ้านไม้สองชั้นกับโต๊ะเตี้ยๆเนี่ยเออ เอ่อใครพอใครพอเข้าใจก็เหมือนว่าได้นะครับสำหรับสำหรับสำหรับประเด็นนี้นะ เอาละ เอ่อ ก่อนนะอย่างที่ว่าตอนที่สิบแปดไม่มีอะไรสักเท่าไหร่จะมาหนักก็ตอนที่สิบเก้านี่แหละนี่แหละครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าพลังของคิริเอรอยเนี่ยมีผล กับ มนุษย์ยักษ์แห่งความมืดด้วยโดยเฉพาะคามิวล่าลาลานะ ที่เห็นภาพของทริกเกอร์แล้วแล้วก็ทะเลาะกับฮิวรัม ก็ทะเลาะกันหนักมากจนบ้านเมืองพังจนทริกเกอร์ต้องออกมาสู้ด้วยเนี่ย ก็กลายเป็นการต่อสู้ที่ดูจะมั่วไปสักหน่อย เท่าที่สังเกตได้ช่วงตอนก่อนหน้านี้ก็ ช่วงหลังมานี้ก็ การต่อสู้ในซีรีส์ในซีรีส์นี้ก็ดูจะค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างที่ ที่จะมั่วอยู่เหมือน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 กันนะครับ ก็ก็จับคู่ไม่ค่อยชัดเจนชัดชัดเจนสักเท่าไหร่แล้วนะแล้วก็แล้วแล้วก็ประเด็น ในช่วงนี้ก็คือ ความรู้สึกของคามิคามิล่านี่นี่นี่แหละครับ ดูเหมือนว่าเธอจะยัง จะยังรักจะจะยังรักทริกเกอร์อยู่ละ ครับ ก็เห็นได้เห็นได้ชัดเลยล่ะนะ ก็ น่าสนน่าสนใจว่า ตอนจบของซีรีส์ซีรีส์นี้เนี่ยเธอจะเป็นเธอจะเป็นไงจะเป็นยังไงกันแน่ จะตายเหมือนต้นฉบับไหม แต่ผมลุ้นแต่ผมก็อยากให้ ให้อยู่ให้อยู่ต่อไปแล้วนะครับ คือรู้สึกว่าถ้า จะให้เหมือนต้นฉบับมันจะดูเศร้าเกินไปสักหน่อยแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่ง แล้วอีกแล้วอีกอย่างหนึ่ง ก็มีโอกาสแก้แล้วก็ มี มีมีมี มีโอกาสที่จะจบ ดีกว่าต้นฉบับดีกว่าต้นฉบับแล้วก็อยาก อยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่า ไม่อยากให้เหมือนกับ คามิล่ามากเกินไป จะคู่จะคู่กับเคนโกะไหมอันนี้ก็น่าลุ้นนะ <laughs> เออส่วนเคนโกะส่วนเคนโกะตอนนี้ก็ถือว่าพูดได้เท่อยู่เหมือนกันนะสมเป็นอุลตร้าแมนเลยล่ะครับ อืมอืม เรื่องต่อไปคือพลังยูซาเระในตัวยูนะก็เหมือนจะ เริ่มจะคุมพลังได้แล้ว แล้วก็ให้พลังไปให้พลังกับทริกเกอร์ไป ก็ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นแค่ buff เฉยๆแต่ไม่รู้ว่าจะมีผลอะไรในอนาคตในอนาคตอีกหรือเปล่า ต่อไป กับตัวตนของ ประธานชิซึมะอีกแล้วอ่า ก็ดูก็ดูเหมือนว่า จะเริ่มชัดเข้ามาทุก ทุกทีว่าเป็นคนจากจักรวาลของ ทีก้าอ่า เพราะว่ามีแสงอยู่ในตัวด้วยแล้วก็ซึ่งมันก็ยังไม่ชัดเจน สักเท่าไหร่คือ ก็ไม่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเขาเขาถึงไม่ อธิบายให้ชัดๆไปไป เลยล่ะ คือถ้ามีซีย้อนย้อนอดีตให้เห็นสมาชิกของหน่วยกัสหรือหรือเอ่อ หรือ ซีนต่อสู้ใน ซีรีส์ของที ทีก้าสัก ทัดทัด ทัดทัด เอ่อสัก ครั้งแบบทัดๆเนี่ยก็ ก็คงจะเชื่อได้แล้วแล้วว่าเป็นมาจากจักรวาลของ ที ทีก้าจริงๆ อันนี้ก็น่าเสียดายที่ใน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 เรื่องเขาไม่บอกแบบแบบชัดเจนว่า มาจาก จักรวาลของทีก้าจริงๆหรือเปล่า อันนี้ก็ ก็ก็รู้สึกว่าน่าน่าเสียดายอยู่เหมือนกัน และแน่นอนว่าถ้ามีแสงในตัวแล้วเนี่ย ฉากเซอร์ไพรส์ก็ต้องมาในตอนนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือการมาของอุลตร้าแมน ทีก้า ใช่ครับทีก้านั่นแหละ ทีก้าที่ออกมา ช่วยทริกเกอร์สู้กับคิริเอ คิริเอรอยอ่ะ คือดูตอนแรกเนี่ยก็ ขนลุกขนลุกขนลุกเลยล่ะครับ ทั้งฉากการต่อสู้การท้ายเชนการใช้ ท่าต่างๆถือว่าอิ่มมากเลยล่ะ อิ่มสุดๆไปเลยล่ะครับ ก็ทีก้าคนนี้เนี่ยก็คือเหมือนจะตีความว่าว่าเป็น ทีก้าที่เกิดจากแสงอ่ะ เพราะเพราะว่าทีก้าก็คือแสง นี่เป็นคอนเซ็ปต์ รู้สึกว่านี่จะเป็นคอนเซ็ปต์ของทีก้าเลยล่ะนะ ก็พอพอพอสู้เสร็จก็เหมือนจะก็คือ พอสู้เสร็จแล้วก็คือหายไปเลยล่ะ ส่วนทีก้าตัวหลักเออจะเรียกว่าจะเรียกว่าไงดี ทีก้าที่เคยเป็นทีก้าดาร์กอ่ะผมก็หวังว่าจะไปปรากฏตัวในอุลตร้าแกล็กซี่ไฟภาคสามนะ สำหรับประเด็นแล้วก็เซอร์ไพรส์ของ ซีรีส์ทริกเกอร์ใน สองตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ตอนหน้าดูว่าดูเหมือนว่าจะจะจะเป็นตอน recap เนาะ ก็ได้พักไปสักพักหนึ่ง สำหรับความรู้สึกหลังดู Ultraman Trigger ในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับชวัส